ร้านผมเน้น โพสโชว์ทำวีดีโอไปวันๆอ่ะใครว่าก็ ผมไม่โกรธนะเพราะว่าเรื่องจริงนะแต่ว่าประสบการณ์ผมเยอะเออ บอกได้นะใครจะชวนกับผมบอกได้นะอ่ะ บอกได้นะผมไม่กลัวหรอกเออ ไม่ใช่ครับปิดช่องนะ เอาครับคำขำคำขำอ่าวันนี้มารีวิวอ่า ยางกองนะยางกองหรือว่าท่อกองหมกอ่าสำหรับรถน้องๆที่ใส่คาบูใหญ่และอยากหมกกองอ่ะ อ่าอย่างเช่นเวฟร้อยเวฟร้อยยี่ห้าเวฟร้อยเคสเมตรอ่าได้ทุกรุ่นอ่ะได้ทุกรุ่นสำหรับคนที่อยากจะใส่คาบูเด็ดคาบูเด็ดคาบู แอล เอส คาบูบีดคาบูเอ็นโปคาบูเคเหลี่ยมป่ะยี่แปดสามสิบอ่าเคเหลี่ยมสามสอง แล้วก็สามสามสามสี่สามห้าก็ประมาณนี้นะจะมีอยู่สามสี่รุ่นแต่ว่าผมจะเอามารีวิวสองตัวนะสำหรับใส่ผมใส่ให้ดูดีกว่าอ่ะสำหรับอันแรกนะเป็นคอยางเนี่ยสำหรับหมกกองเลยนะใครอยากแบบได้เงียบๆอ่ะเงียบๆนะนี่เป็นคาบูเด็ดนะเดี๋ยวผมใส่ดูเนี่ย ก็ ก็เป็นคาบูเด็ดประมาณนี้นะไปหมกเข้าไปในกองอ่ะเดี๋ยวผมหาภาพมาขึ้นให้ดูว่าหมกแล้วต้องทำยังไงก็คือว่าไปเจาะนะไปเจาะให้มันรับกับรูนี้เลยอ่ารูกองอ่ะให้มันใหญ่เท่ากับตรงนี้นะอ่าตรงนี้มันจะเป็นระบบปากแตด้วยนะอ่าดูดีๆอ่าทรงมันจะได้เลยนะมันจะเป็นระบบระบบปากแตก็คือจะได้อากาศที่รวดเร็วแรงแล้วก็อากาศมันจะเป็นหมุนแบบพายุอ่าท้ายเนี่ยท้ายเนี่ยโคตรแรงเลยบอกตรงถึงจะเป็นคาบูหมก ยังไงก็ดูดสดก็แรงกว่านะแต่ว่าถ้าใช้ กอกองหมกแบบนี้อ่ะมันจะแรงเกือบๆเท่ากับว่าใส่ปากแตที่ว่าเป็นเปลือยกองอ่ะหรือว่าดูดสดอ่ะประมาณนั้นนะนี่ใส่เด็ดนะเด็ดเอเวสบีดได้หมดนะประมาณนี้เลยเอาไปเจาะเจาะให้มันเนียบแล้วก็ ทากาวทากาวด้านในนี่แนะนำทากาวด้านในนะแล้วก็ อีกตัวหนึ่ง สำหรับใส่คาบูเอ็นโป อ่าเอ็นโปนะเอ็นโปใช้ตัวเดียวกับเคเหลี่ยมนะเอ็นเอ็นโปเกกลมแล้วก็ เอ็น อาร์ นะใช้ตัวเดียวกันเนี่ยหมกประมาณนี้กันเหมือนกันเลยหมกกองอ่าไปเจาะหม้อกองแล้วก็ ทากาวซิลิโคนด้านในอ่ะเออแรงๆแบบนี้เลยตัวนี้ก็เนี่ย มันจะเป็นโค้งๆเงยๆนะเป็นแบบว่าเป็นแบบว่าลูกกลวยแบบนี้แหละเพื่อให้มันอากาศรอบท้ายมันจะได้เยอะนะอ่ารอบท้ายมันจะได้เยอะมันจะกินสเตอร์ได้เยอะได้หลายฟันอยู่อ่า แล้วก็มาดูเคเหลี่ยม เคเหลี่ยมพวกปากสามสองสามสามสามสี่สามห้าก็ใช้ตัวเดียวกันนะแต่มันอาจจะฟิตๆหน่อยนะอ่ามันอาจจะฟิตๆหน่อยเพราะว่าต้องต้องยัดเข้าไป แต่ว่ามันก็เอาอยู่นะเพราะว่ามันเป็นแบบนิ่มอ่ะ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะเคเหลี่ยมเคเหลี่ยมจะอยู่ประมาณนี้นะอ่าแล้วก็ของผมอ่ะผมจะขายพร้อมกิ๊บรัดแบบนี้เลยอ่ากิ๊บรัดเนี่ย ก็ ยังไง อ่าเดี๋ยวจัดโปรดีกว่าก็คือ อ่าถ้าซื้อแยกนะซื้อแยกซื้อแยกนะคือใส่ได้ทุกรุ่นเลยนะพวกคาบูเด็ดเอ็นโปเคเหลี่ยมนะแบบนี้นะผมขายอยู่ อืม ร้อยแปดสิบบาทก็แล้วกันอ่าร้อยแปดสิบบาทนะเลือกรุ่นได้สั่งได้เลยแต่ถ้าเอาพร้อมกิ๊บนะกิ๊บก็ขายอันอยู่อันละสามสิบห้าบาทอ่า ก็จัดไปพร้อมกิ๊บอ่าร้อยเก้าสิบเก้าอ่าโอเคไหมอ่าร้อยเก้าสิบเก้าบาทอ่าถ้าซื้อแยกก็กิ๊บก็อันละสามสิบห้านะอ่าไม่รวมส่งนะ เอาจัดโปรไปร้อยเก้าสิบเก้าบาทกิ๊บพร้อมคอยางแบบหมกเงียบๆแรงๆไม่อยากให้เพื่อนรู้ว่าใส่คาบูเด็ดคาบูเอ็นโปคาบูเคเหลี่ยมนะ อ่าโอเคนะเออร้านผมบอกผมบอกแล้วเน้นทำวีโอโพสโชว์ไปวันๆนะแต่ว่าใครจะบวกก็บอกได้นะเออ ย้ำท้ายคลิปอีกทีนึงของมีไหมเงินมาปัญหาจบนะเออรีวิวแบบสายเจ้าพ่อนะเออ รู้เรื่องสนใจก็ ทักเฟซมาได้นะลืมบอกไปแถมสติ๊กเกอร์ด้วยนะสติ๊กเกอร์ สาม เอ็ม สะท้อนแสง เนี่ยเป็นระบบโอนกันนะอ่าพิมพ์ว่าใหม่เป็นวรรคแคมซิ่งนะอ่ารูปโปรไฟล์เดียว TikTok นะเออไม่ต้องพูดเยอะนะเออ พูดกันหลายคลิปแล้วช่องทางการติดต่อนะ